ล่ะ อยากอวด ทำไมมาตาหัวใจเฮ้ยอย่าทักดิอุตส่าห์แบบพยายามแบบพยายามไม่ไม่พูดถึงอ่ะเออพูดก็ได้คือแบบเออระหว่างรอแบบให้มันสามสองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยก็แบบเออไปนั่งเซตตั้งค่าคีย์ลัดละกันแล้วก็แบบเฮ้ยจำได้ว่าทีมงานอ่ะอัปเดตตาหัวใจเต้นดุบดุบมาให้นี่นะเราไปกดใส่คีย์ลัดดีกว่า ใส่ไปใส่มากดเอาออกไม่ได้ ใช่ จบไลฟ์ก็ต้องไปหาผู้ดูแล ผู้ดูแล เอาออกไม่ได้ไม่รู้ทำไม ลองทุกวิถีทางที่จะทำเป็นแล้วแต่มันออกไม่ได้ มันก็เลยเต้นดุบๆในลูกตาฉันอยู่ตลอดแล้วมันก็เอาออกไม่ได้ มันเป็นอุบัติเหตุนะโอเคป่ะฉันเอามาฉันกดใส่คีย์ลัดแล้วมันออกไม่ได้มันไม่ยอมหยุด เต้นดุบๆในเบ้าตาฉันฉันทำไม่ได้ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรฉันแก้ไม่เป็นก็เลยแบบเอองั้นก็กดเปิดหน้าแดงไปด้วยให้มันเข้ากันแล้วก็เออมาสภาพนี้แหละเออใช่ฉันซนแหละยอมรับก็ได้